ปัญหาใหญ่ในอนาคตของพวกเราจากวันนี้ไปถึงอนาคตคือโลกมันยืดหยุ่นขึ้นเพราะฉะนั้นความเปราะบางความยากจนในเมืองไม่ใช่โจทย์ของการไม่มีตังค์มันเป็นโจทย์ของความไม่มั่นคงคนจนอยู่ในเมืองอยู่ได้ต่อสัญญาปีต่อปีเดือนต่อเดือนอาชีพไม่รู้ว่าอายุ50จะถูกไล่ออกไหมความมั่นคงส่วนนี้ไม่มีมีการพูดกันในกทมเองแล้วนะครับว่าสำนักที่กำลังอยากจะตั้งใหม่คือสำนักการพัฒนาเศรษฐกิจแล้วมันจะมาไล่ดูตั้งแต่หาบเร่แผงลอยปัญหาหาบเร่แผงลอยไม่ใช่ปัญหาเรื่องระเบียบอย่างเดียวปัญหาเรื่องชีวิตทางเศรษฐกิจซึ่งมันจะเกี่ยวกับพวกคุณด้วยจะทำมาหากินมีค่าครองชีพที่ถูกลงได้ยังไงเศรษฐกิจในเมืองจะส่งเสริมให้เกิดอะไรใหม่ๆที่ไม่ใช่รอคนเห่อสร้าง CBD กันอย่างเดียวไอ้โจทย์แบบนี้มันคือโจทย์ที่กทมเขารับรู้และ Local Economic Development ซึ่งจริงๆมันเป็นโจทย์การพัฒนาเมืองในต่างประเทศไม่ใช่โจทย์ของการเอาเงินลงทุนขนาดใหญ่ลงมาแต่เป็นโจทย์ที่จะสนับสนุนให้คนในเมืองมันสามารถมีชีวิตรอดในเมืองได้ก็คือสิทธิที่จะอยู่ในเมืองซึ่งผมย้ำว่าโจทย์สิทธิที่อยู่ในเมืองไม่ใช่โจทย์ของคนจนอย่างเดียวนะมันเป็นโจทย์ของทุกคน